ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธี วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูอุตสาหกรรมเกี่ยวกับซากรถยนต์ในต่างประเทศ ลองมองออกไปนอกหน้าต่าง คุณเห็นรถยนต์กี่คันที่วิ่งอยู่บนท้องถนน รถทุกคันที่ขับเคลื่อนผ่านไปในชีวิตเรา มีวันหมดอายุขัย เพราะค่าซ่อม สนิม ผุพัง จนถึงวันที่พวกมันต้องถูกทอดทิ้งให้กลายเป็นซาก แต่เราจะบอกคุณว่าซากรถเหล่านี้พวกมันกำลังรอการชุบชีวิต โดยกระบวนการที่นำกลับมาอีกในโลกอุตสาหกรรม นี่คือเรื่องราวที่คุณไม่เคยรู้เบื้องหลังสุสานรถทั่วไป เป็นเรื่องราวของธุรกิจมูลค่าแสนล้าน ที่ไม่แคร์ว่ารถของคุณจะเป็นซุปเปอร์คาร์หรือรถบ้านเก่าๆ เพราะเมื่อมันเข้าสู่โรงงานแห่งนี้ สถานะเดียวที่มันมีคือ ก้อนทรัพยากร เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คือการเดินทางที่น่าทึ่งที่สุดของเศษเหล็ก มันคือการทำลายล้างครั้งใหญ่ที่ถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อนำเหล็กกลับมาเกิดใหม่ ก่อนการทำลายล้างครั้งใหญ่จะเริ่มขึ้น มีพิธีกรรมที่ต้องปฏิบัติ นั่นคือการถอดถอนและปลดปล่อยสารพิษ โรงงานรีไซเคิลสมัยใหม่ จะเน้นไปที่การรื้อถอนเฉพาะของเหลวและวัสดุอันตราย อย่างรวดเร็ว แบตเตอรี่ น้ำมันเบรก น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ และที่สำคัญคือน้ำมันเชื้อเพลิง ทุกอย่างจะถูกดูดออกไปอย่างแม่นยำด้วยระบบปิด เพราะของเหลวเหล่านี้คือสารพิษบริสุทธิ์ที่จะทำลายดินและน้ำหากรั่วไหลออกไป
การปนเปื้อนทองแดง Copper Contamination นี่คือปัญหาใหญ่ในปัจจุบัน เนื่องจากรถยนต์สมัยใหม่ โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้า มีสายไฟและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น ทำให้เศษเหล็กอาจมีทองแดงปนเปื้อน การปนเปื้อนทองแดงเกินค่าที่กำหนด จะลดคุณภาพของเหล็กที่หลอมใหม่ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการนำเหล็กรีไซเคิลไปผลิตเป็นเหล็กแบนคุณภาพสูงสำหรับตัวถังรถยนต์รุ่นใหม่ สารตกค้างที่ไม่ใช่โลหะ Automotive Shredder Residue หรือว่า เอส เอส อาร์ เอ เอส อาร์ Fluff ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักรถยนต์ เช่นพลาสติก ยาง แก้ว ผ้า ยังคงจัดการได้ยาก และมักจะลงเอยด้วยการนำไปฝังกลบ ทำให้มีการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น Optical Sorting และ Chemical Recycling เพื่อพยายามลดปริมาณ เอ เอส อาร์ ให้เหลือศูนย์ การกำจัดสารอันตราย ต้องมีมาตรการที่เข้มงวดในการกำจัดส่วนประกอบที่เป็นอันตราย เช่นแบตเตอรี่ตะกั่วกรด สารทำความเย็น หรือ ซี เอฟ ซี และของเหลวไวไฟ เพื่อป้องกันมลภาวะต่อดินและน้ำ
พวกเขาใช้เครื่องมือเฉพาะทางเจาะถังน้ำมันออกทันที เพื่อดูดเชื้อเพลิงที่เหลือทิ้ง นี่คือขั้นตอนที่ต้องแข่งกับเวลา และต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุด เมื่อรถกลายเป็นเพียงโครงสร้างเปล่าๆที่มีแต่เหล็กและพลาสติก มันก็พร้อมสำหรับด่านต่อไป รถยนต์จะถูกลำเลียงเข้าสู่ลานจอดสุดท้าย ก่อนจะเข้าสู่เครื่องจักรที่หลายคนอาจเคยเห็นตามหนังภาพยนตร์จากต่างประเทศ โดยเครื่องบดอัดไฮดรอลิกยักษ์ ลองจินตนาการถึงแรงดันที่สามารถบีบอัดรถกระบะทั้งคันให้แบนราบเหมือนกระดาษแผ่นเดียว เครื่องจักรนี้จะคำรามและใช้แรงดันที่หนักกว่ารถสิบล้อหลายสิบคันรวมกัน กดทับรถทั้งคันให้กลายเป็นก้อนสี่เหลี่ยม หรือแผ่นเครปเหล็กหนาไม่กี่อินช์ เพื่อวัตถุประสงค์เดียว คือการลดปริมาตร ทำไมต้องลดปริมาตร เพื่อให้สามารถขนส่งรถยนต์นับร้อยคัน ได้ในตู้คอนเทนเนอร์เพียงตู้เดียว นี่คือการเพิ่มประสิทธิภาพทางโลจิสติกที่น่าทึ่งในโลกของเศษเหล็ก นี่เพียงแค่ออเดิร์ฟเท่านั้น Shredder ยักษ์ และนี่คือดาวเด่นของอุตสาหกรรมนี้ เครื่องจักรที่ถูกขนานนามว่า เครื่องทำลายล้างที่สร้างสรรค์ที่สุดในโลก รถที่ถูกบดอัดแล้วจะถูกส่งเข้าสู่เครื่องฉีก หรือ Shredder ที่มีใบมีดเหล็กกล้าหนักหลายตัน หมุนด้วยความเร็วสูง มันไม่ใช่เครื่องบด แต่เป็นเครื่องฉีก ความเซอร์ไพรส์แรก เครื่องจักรตัวนี้สามารถเปลี่ยนรถยนต์ทั้งคัน ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เท่าฝ่ามือ ได้ภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาทีเท่านั้น ใช่ครับ รถทั้งคันหายไปในพริบตา เสียงที่เกิดขึ้นในโรงงานนั้นดังราวกับแผ่นดินไหว เป็นการทำลายล้างที่รุนแรงและรวดเร็วจนน่าขนลุก ความเซอร์ไพรส์ต่อมา เป้าหมายของการฉีกไม่ใช่แค่ทำลาย แต่คือการปลดปล่อยวัสดุต่างๆ ที่ถูกยึดติดกันอยู่ให้เป็นอิสระ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่า นั่นคือการคัดแยกอัจฉริยะ เวทมนต์แห่งการคัดแยกจากพลังแม่เหล็กและไฟฟ้า เศษชิ้นส่วนที่ถูกฉีกจนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จะวิ่งไปตามสายพาน เพื่อเข้าสู่ระบบคัดแยกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง จนคุณต้องอ้าปากค้าง การคัดแยกเหล็กหรือ ferrous metal ทันทีที่เศษเหล็กวิ่งผ่านไป มันจะผ่านใต้แม่เหล็กไฟฟ้าขนาดมหึมา แม่เหล็กนี้มีกำลังดูดสูง จนสามารถยกเศษเหล็กทั้งหมด ให้ลอยขึ้นจากสายพานอย่างน่าอัศจรรย์ และแยกไปกองรวมกันอย่างแม่นยำที่สุด นี่คือการแยกเหล็กบริสุทธิ์เพื่อเตรียมหลอม การคัดแยกโลหะที่ไม่ใช่เหล็กด้วย Eddy Currents เมื่อเหล็กถูกแยกออกไปแล้ว จะเหลือโลหะมีค่าที่ยังคงอยู่ เช่น อลูมิเนียม และทองแดง โรงงานจะใช้กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำหรือ Eddy Currents ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สร้างสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนขั้วอย่างรวดเร็วทำให้เกิดแรงผลักโลหะเหล่านี้ให้กระเด็นออกไปในทิศทางที่กำหนด ลองจินตนาการถึงแรงลึกลับที่ผลักเฉพาะอลูมิเนียมออกไป นี่คือความฉลาดทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้โลหะมีค่าไม่สูญหายไปแม้แต่นิดเดียว นี่คือเหตุผลว่าทำไม อุตสาหกรรมนี้จึงมีอัตราการกู้คืนโลหะ จากซากรถได้สูงเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับน้ำหนักโลหะทั้งหมด เศษเหล็กบริสุทธิ์ที่ถูกคัดแยกอย่างหมดจด จะถูกนำไปรวมกับเศษเหล็กอื่น ๆ และเข้าสู่เตาหลอมไฟฟ้าหรือ Electric Arc Furnace ที่นี่ไม่มีเชื้อเพลิงฟอสซิล มีเพียงพลังงานไฟฟ้าและความร้อนสูงหลายพันองศา ที่จะหลอมเหล็กเอาเก่าให้กลายเป็นน้ำเหล็กหลอมเหลวที่ใสสะอาด ไร้สิ่งเจือปน จากนั้นน้ำเหล็กนี้จะถูกหล่อขึ้นรูปเป็นเหล็กแท่ง หรือเหล็กโครงสร้างที่พร้อมจะถูกนำไปสร้างทุกสิ่งใหม่ ตั้งแต่ตึกสูงระฟ้า สะพาน ไปจนถึงเป็นชิ้นส่วนตัวถังของรถยนต์รุ่นใหม่ที่เพิ่งออกจากโรงงาน และเซอร์ไพรส์สุดท้าย เหล็กที่ถูกรีไซเคิลจากรถเก่าของคุณนี้ คือเหล็กเขียว มันคืออนาคตครับ เพราะการผลิตเหล็กด้วยวิธีนี้ช่วยลดการใช้พลังงานได้ถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มหาศาล เมื่อเทียบกับการผลิตจากแร่เหล็กเดิม นี่คือเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลไทยและนักลงทุนรายใหญ่ จึงให้ความสำคัญกับโครงการ อี แอล วี และ Boutique Green Steel นี่ไม่ใช่แค่การจัดการขยะ แต่เป็นการสร้างอุตสาหกรรมที่ยั่งยืน และทำให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันในตลาดโลกที่ให้ความสำคัญกับการลดคาร์บอน ถ้าหากว่าท่านชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมธีกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้จากช่องเมธีของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.